ส้มจะบอกเสมอว่าการนวดหน้าในแต่ละช่วงเวลามันมีจุดประสงค์ต่างกัน และมันก็เป็นผลดีกับเราแตกต่างกันออกไป นวดหน้าก่อนนอนแค่ 8 นาที หลับสบายตื่นมาผิวกระชับหน้าเด้งผิวฟูต้อนรับวันใหม่ ด้วยเทคนิคนวดหน้าก่อนนอน ย้อนวัยใบหน้าขณะหลับในคลิปนี้ค่ะมันจะลดความเกร็งความเครียดของกล้ามเนื้อที่มันสะสมมาทั้งวันได้ดีมากๆค่ะ และที่สำคัญทำให้เรานอนหลับได้ดีขึ้น ทุกคนเชื่อปะแข็งมาก คืออาการที่ปวดอะค่ะมันหาย แต่ว่ากล้ามเนื้อที่มันเกร็งจริงๆข้างในมันเกร็งอยู่เพียงตามแนวใต้ท้องคิ้ว ทุกคน ลักษณะการนวดจะใช้มือแบบนี้ คลึง คลึง นี่ก็ไม่ได้นวดนานเหมือนกันนะ เพราะว่าต้องเก็บหน้าไว้มานวดตอนอัดคลิป สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะ เราจะมานวดหน้าก่อนนอนกันค่ะ ถ้าใครติดตามส้มนะคะ ก็จะรู้อยู่แล้วว่าส้มเคยสอนนวดหน้าก่อนนอนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2-3 ครั้ง คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปที่สอนแบบละเอียดค่ะ คนขอเข้ามานะคะ บอกว่าช่วยทำคลิปนวดหน้าก่อนนอนแบบละเอียดอีกรอบได้ไหม คืออยากได้แบบละเอียดนิดนึง หรือว่าอาจจะอัปเดตท่าใหม่ให้หน่อยอะไรเงี้ย โอเคได้เลยไม่มีปัญหานะคะ เดี๋ยววันนี้เรามานวดหน้าก่อนนอนไปพร้อมๆกันนะคะ เพื่อตื่นมานะคะ หน้าใสหน้าเด้งหน้าเด็กรับวันใหม่กันเลยทีเดียว ก่อนที่เราจะไปนวดกันมาดูกันก่อนว่าทำไมเราถึงต้องนวดหน้าในเวลาก่อนนอนส้มจะบอกเสมอว่าการนวดหน้าในแต่ละช่วงเวลามันมีจุดประสงค์ต่างกัน และมันก็เป็นผลดีกับเราแตกต่างกันออกไป การนวดหน้าก่อนนอนในเวลาก่อนที่เราจะนอนก็อีกเช่นเดียวกันค่ะ การนวดหน้าในเวลาก่อนนอนนะคะ ช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูและซ่อมแซมค่ะ ข้อที่1ค่ะ จะช่วยลดการสะสมและคั่งค้างของของเสียที่จะเกิดขึ้น ช่วยทำให้กระบวนการซ่อมแซมของเรานะ ไม่ว่าจะเป็นซ่อมแซมกล้ามเนื้อระบบต่างๆ หรือเรื่องของผิวพรรณโดยตรงเนี่ย ในขณะที่เราหลับเนี่ยดีขึ้นนะคะ ข้อที่2นะคะ ช่วยลดการเกร็งและตึงเครียดของกล้ามเนื้อใบหน้าและลำคอจากการใช้ชีวิตประจำวันของเราหรือการทำงานนั่นเอง คือในระหว่างวันอะเราใช้สีหน้าเราใช้แบบแสดงอารมณ์เรานั่งทำงานนะคะ กล้ามเนื้อคอบ่าไหล่หรือว่าหน้าเนี่ยมันก็จะเกิดความเกร็งมากขึ้น มันจะลดความเกร็งความเครียดของกล้ามเนื้อที่มันสะสมมาทั้งวันได้ดีมากๆค่ะ และที่สำคัญทำให้เรานอนหลับได้ดีขึ้น คือเวลาเรานวดบริเวณกล้ามเนื้อนะคะ แล้วก็บริเวณใบหน้าเราเนี่ยนอกจากกล้ามเนื้อระบบน้ำเหลืองไหลเวียนเลือดใดๆต่างๆ ก็จะมีในส่วนของเส้นประสาทค่ะ เวลาเรานวดเบาๆนะคะกระตุ้นการทำงานของระบบประสาทหรือเส้นประสาทเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นแล้วก็ผ่อนคลายนะคะ เวลาที่เรานอนหลับเนี่ยมันก็จะทำให้เรานอนหลับได้สบายมากขึ้นนั่นเองค่ะ ข้อที่ 3 แน่นอนค่ะทำให้สกินแคร์หรือครีมของเราซึมลงสู่ผิวของเราได้ดี มันก็จะมีประสิทธิภาพที่ดีมากขึ้น เพราะว่าส่วนใหญ่ถ้านวดหน้าก่อนนอนก็จะนวดในขณะทาครีมนั่นแหละค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ก็ทำตอนลงสกินแคร์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัว Aurora Oil แต่ว่าอยู่ในแพ็กเกจที่สำหรับใช้เองปั๊มใช้ง่ายนะคะทุกคน ส้มก็จะใช้เหมือนเดิม จะนวดตั้งแต่ที่คอขึ้นไปนะคะ ทำตอนทาครีมนะครีมที่คุณลงตัวสุดท้ายแต่ส่วนใหญ่ถ้าส้มจะนวดหน้าก่อนนอนนะคะหรือว่านวดหน้าตอนไหนก็แล้วแต่ส้มจะมีครีมแล้วก็มีตัว oil ค่ะส้มจะใช้ oil ของส้มมาเป็นหลักในการนวดนะคะเพราะว่ามันบำรุงไปด้วยแล้วก็ทำให้การนวดนะ smooth และง่ายหลังนวดส้มชอบแบบผิวอะหลังนวดมันแบบ มันขึ้นมาแบบนี้นะคะตัวนี้ทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นคือเป็นตัวเดียวกันคือ Oil Aurora ที่ส้มใช้นะคะแต่ว่าเขาจะอยู่ในแพ็กเกจที่มันเป็นแบบหัวปั๊มซึ่งมันจะใช้ง่ายมากขวดสุญญากาศแล้วเบานะพกพาได้อันนี้จะขนาด 30 ml คือมันปั๊มออกมาแล้วมันง่ายแล้วปิดเลยใช้จบนะบางคนแบบไม่ชอบหัวที่มันเป็น drop นะคะคือเราทำงานมาทั้งวันอะสิ่งแรกเลยนะหน้าเนี่ยมันเมื่อยแต่มันจะไม่เมื่อยเท่าบ่าและคอยิ่งคุณนั่งเยอะๆอะแล้วบางทีเราไม่รู้เราจะฮิวตัวเองยังไงเราจะแบบว่าช่วยเหลือตัวเองยังไงว่าให้บ่าเนี่ยมันแบบมันผ่อนคลายมากขึ้นลองใช้มือนวดดูนะคะอ่ะเราขออนุญาตแหวกนิดนึงนะทุกคนเราใช้ปลายนิ้วของเราเนี่ยแหละวางมือแบบนี้เห็นไหมวางมือแบบนี้นะคะอ่ะปลายนิ้วมันจะไปอยู่ตรงสะบักพอดีเนี่ยกล้ามเนื้อบริเวณนี้เอาแค่นี้พอเรานวดตัวเองนะคะเอาแบบเบสิกก่อนนวดแล้วบีบเข้ามาหากันเนี่ยบีบคลายกล้ามเนื้อบีบอย่างนี้ อ่ะทำทีละข้างน้ำหนักมันจะไปโฟกัสได้ดีเนี่ยบีบกด กดนะคะกดปลายนิ้วแล้วดึงมาข้างหน้าเบาๆหนึ่ง ทุกคนเชื่อปะแข็งมาก ลากมาบีบ3ทีละ5 ถึง 10 ครั้งแล้วแต่ความแข็งของกล้ามเนื้อที่เรามีค่ะประมาณนี้นะ อ่ะแล้วก็บีบเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะเราอยู่ที่ทำงานอะท่าเนี้ยก็สามารถทำได้นะแล้วก็ขยับมาค่ะ บีบ เห็นไหมบีบคอ <laughs> บีบแต่ไม่ต้องบีบคอตัวเองนะคอหักนะคะทุกคนอ่ะบีบอย่างนี้นะคะเนี่ยนวดครึ่งนะคะครึ่งบริเวณคอนะที่มันแบบนั่นๆนะครึ่งนะคะ โอเคหลังจากนั้นมาตรงบริเวณข้างคอกล้ามเนื้อแถวๆนี้บริเวณนี้ให้ใช้ตรงนี้ของฝ่ามือ ให้ใช้ตรงนี้ของฝ่ามือมันจะมีแรงกดได้ดีวาง แล้วกดลูดลง แล้วดันขึ้น ลูดลงให้สุดเลยนะคะแล้วดันขึ้นเอียงคอเล็กน้อยทุกคนเอ้ย สุดๆไปเลยค่ะ โอ้โห กดน้ำหนักลงเนี่ย100ขึ้นก็สักประมาณ50กดลงแบบกดลงเยอะๆเลยแล้วขึ้นก็กดน้ำหนักสักประมาณ50แผ่วลง ทุกคนพอเข้าใจไหม นะคะ โหทุกคนจะบอกเลยว่าแบบมันสุดยอดมาก ไล่ไปใครเป็นเยอะก็เพิ่มน้ำหนักไปนะคะ ประมาณนั้นแล้วก็มาอีกด้านหนึ่งค่ะทำไปเลยพร้อมๆกัน ไล่มา บางทีมันจะให้คนอื่นดูแลเราตลอดไม่ได้นะคะ เราต้องดูแลตัวเองนะคะทุกคน
ด้านนี้ส้มรูดลงอย่างเดียวนะคะ สามารถทำตามได้ เลือกแบบที่ตัวเองถนัดค่ะ เพราะว่าบางคนนะคะไม่ถนัดรูดขึ้นรูดลงค่ะ
นะคะ เราจะนวดบริเวณนี้ด้านหน้าตรงกลางเราเว้นเอาไว้นะคะ ตรงกลางเราเว้นเอาไว้ เรานวดข้างๆ ตรงนี้เห็นไหมคะ จะบริเวณกล้ามเนื้อพาทิสมาหรือเป็นกล้ามเนื้อบริเวณแผงคอเราตรงนี้ นะคะ แล้วก็ดันไปแบบนี้ ก็คือเราจะลูดขึ้นลงอย่างนี้นะคะ แล้วก็ดันไปข้างๆตรงบริเวณนี้อ่ะทำมือแบบนี้นะคะ เบาๆ กดลงเบาๆแบบเบามาก แล้วดันขึ้น มาบริเวณใต้เหนียง แล้วก็ลูดไปอย่างนี้จนถึงบริเวณใต้เกือบใต้ติ่งหูนะคะ ก็คือตามแนวกระดูกกรามของเรา เบาๆ 1 2 3 กดน้ำหนักเบาๆเสมอกันทั้งขึ้นลง และ 5 ขึ้นมาบริเวณนี้แล้วดันไป 1 2 3 นี่เห็นไหมคะ 4 และ 5 2 เซตค่ะ ไป กดแล้วดันขึ้นไปแบบนี้ ไปมีปัญหาบริเวณคอที่แบบเหี่ยวมาก แล้วก็ไม่ค่อยกระชับ แล้วก็บริเวณนี้มีเหนียงเยอะก็อาจจะเพิ่มเซตไป3เซต ให้ระวังนิดนึงนะ บริเวณนี้นะ ห้ามกดแรงเด็ดขาด เบาๆ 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 เห็นไหม เบาๆ แค่รู้สึกว่าเรากดลงไปสักนิดนึง แต่ไม่หนักมาก แล้วก็ค่อยๆมากดหนักได้บริเวณนี้นิดนึง อย่างนี้นะคะ นี่บริเวณนี้แนวกรอบหน้าก็คือจุดที่1บริเวณมุมปาก จุดที่2บริเวณข้างแก้ม ใช้ปลายนิ้วนะ วางแบบนี้ทับกัน อย่างนี้เห็นไหมคะ ใช้ปลายนิ้ววางทับกัน แล้วก็วางแล้วดันขึ้นกด เบา กด เบาเป็นวงกลม กดแล้วยกไปที่ละ10ครั้ง เอียงหน้าเล็กน้อยจะได้นวดง่ายค่ะ ขยับไปข้างแก้ม ยกกดแล้วยกนะคะ กดน้ำหนัก แล้วมาอีกข้างหนึ่งไป ขยับค่ะ นี่ก็ไม่ได้นวดนานเหมือนกันนะเพราะว่าต้องเก็บหน้าไว้มานวดตอนอัดคลิป โอเคค่ะมานะคะไล่จากร่องน้ำหมากขึ้นมาที่มุมปากปีกจมูกข้างจมูกแล้วขึ้นมาบริเวณระหว่างคิ้วทวนอีกรอบนะ ร่องน้ำหมากมุมปากปีกจมูกข้างจมูกไล่ขึ้นมาที่ระหว่างคิ้วใช้นิ้วชี้และนิ้วกลางบริเวณกลางใบหน้าของเราบริเวณเนี้ยตรงบริเวณเนี้ยข้างๆจมูกเนี่ยตรงเนี้ยค่ะมันจะมีกล้ามเนื้อนี่มุมปากก็จะเป็นจุดเชื่อมกล้ามเนื้อและก็บริเวณระหว่างคิ้วตรงนี้ก็จะมีกล้ามเนื้อที่เราใช้งานในการขมวดคิ้วใช่ไหมคะหรือดึงคิ้วเข้ามาหากันเพราะฉะนั้นเราจะได้นี่เลย3จุดนี้เลยนะคะใช้บริเวณนี้ลูดเลย ดึงกดแล้วดันขึ้นเห็นไหมคะกดน้ำหนัก ไป ลูดขึ้นมาเห็นไหมมาจนถึงบริเวณกลางหน้าผากให้ลูดขึ้นลง1 2 3 4 5 6 7 8 9ละ10ไปอีกรอบหนึ่งค่ะ อีกรอบนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วลากลงมาที่จมูกค่ะท่าเดิม ดันเข้าหากันแล้วยกขึ้น1 2 3 4คลายกล้ามเนื้อจมูกได้1 5 6จมูกก็จะได้ทรงสวยด้วยนะคะ7 8 9และ10โอเคค่ะต่อมาให้ทุกคนกำมือค่ะใช้บริเวณนี้กำมือนะแล้วใช้บริเวณนี้นะคะมันจะวางไปที่หน้าของเราเนี่ยพอดีทุกคนจะนวดบริเวณหน้าแก้มไล่ออกไปจนถึงขมับนะลักษณะการนวดจะใช้มือแบบนี้คลึงคลึงคลึงไปวางก่อนเห็นไหมวางหน้าแก้มพอดีแล้วก็คลึง2 3 4 5ค่อยๆขยับค่ะ1 2 3 4และ5ขยับนะ1 2 3 4และ5แบบนี้นะ1 2 3 4และ5ไปค่ะ1โอเคค่ะเรายังไม่ปล่อยมือนะคะ ขมับทุกคนเห็นไหมตรงหางตาดันขึ้นหางตาปุ๊บดันขึ้นนิดนึงอย่างนี้ลูดดัน มองลงมองล่างหนึ่ง เวลากลางวันน่ะเราจะใช้ความคิดเยอะเพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อบริเวณคิ้วนะมันจะแน่นตึงถ้าเราทำท่านี้หรือนวดท่านี้จะทำให้กล้ามเนื้อตรงเนี้ยคลายแล้วเราจะรู้สึกสบายแบบทั้งตาแล้วก็คิ้วเลยทุกคนและป้องกันไม่ให้คิ้วมันตกด้วยนะคะใช้กำมืออย่างนี้นะคะกำมือหลวมๆแบบนี้นะแล้วใช้ข้อนิ้วข้อที่เป็นข้อจริงๆนะคะมันจะเข้าล็อกตรงบริเวณใต้ท้องคิ้วของเราแล้วก็ดันดันแบบนี้ เห็นไหมดันใต้ท้องคิ้วเบาๆกดเบาๆแล้วดึงออกไปข้างนอกนะคะกดเบาๆไล่จากข้างในออกไปข้างนอกตามแนวใต้ท้องคิ้ว ทุกคน โอ้ <laughs> มันแบบ มันจะมีความรู้สึกนิดนึงนะแต่ว่ามันจะรู้สึกแบบว่าสบายอ่ะกดเบาๆค่อยๆเบาๆนะคะ จะหลับ ไล่ไปค่ะจนสุด โอ้ยทุกคน คือจะบอกว่าส้มก็ไม่ได้นวดหน้าแบบบ่อยเพราะต้องเก็บหน้าเอาไว้นวดในคลิป คิ้วอะคิ้วส้มเนี่ยมันจะมีคิ้วที่ตกง่ายถ้าไม่นวดนะส้มก็จะพยายามนวดตลอดแล้วช่วงไหนที่ปวดแบบกระบอกตาตัวคิ้วมันจะแบบตึงมากๆอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยคือมันมีช่วงปวดกระบอกตาแบบประมาณวันสองวันที่แล้วแล้วก็ปล่อยมันไปเลยแต่เวลามันหายแล้วอะแต่กล้ามเนื้อที่มันยังเกร็งอยู่มันไม่หายค่ะคือเคสแบบจริงๆที่เกิดขึ้นกับตัวเองตลอดเลยมานวดวันเนี้ยที่มาขายแบบโอ้โหแบบสุดสุดสุดมากๆใครเป็นอะลองนะ คืออาการที่ปวดอะค่ะมันหายแต่ว่ากล้ามเนื้อที่มันเกร็งจริงๆข้างในมันเกร็งอยู่เพียง แล้วมันจะดึงคิ้วให้ตกโหทุกคนดูดิ ค่อยๆไล่ สบายมาก คืนนี้หลับสบายแน่อันดับถัดไปคือบริเวณหน้าผากนะคะใช้ข้อนิ้วเหมือนเดิมหน้าผากจะเป็นจุดที่มีไขมันน้อยเวลาเราใช้ข้อนิ้วคลึงไปอย่างเงี้ยเราจะเจอกล้ามเนื้อเลยกล้ามเนื้อเลยเพราะฉะนั้นอย่ากดแรงค่อยๆซิกแซกรูดแบบนี้หักข้อมือให้ข้อนิ้วตรงนี้มันชนกับหน้าผากหรือชนกับผิวเราแล้วก็เบามือนะคะแล้วซิกแซกค่ะซิกแซกไล่ไปแบบนี้ไล่ไปทีละ5ครั้งจากเหนือคิ้วไล่ไปถึงไรผม ทำทั้งสองข้างพร้อมกันก็ได้ ลดความตึงเครียดบริเวณกล้ามเนื้อหน้าผากนะคะเบาๆ เราจะเพิ่มเซตก็ได้ถ้าเราแบบเครียดมาก โอเค โอเคท้ายนะคะ เราใช้ส้นมือเราก็คือบริเวณนี้กำมือหลวมๆเล็กน้อยนะคะกำมือแบบนี้นะลูดค่ะทุกคนตั้งแต่บริเวณนี้ลูดอย่างนี้ไปถึงหน้าใบหูไป จบละ นะคะถึงหน้าใบหูแบบนี้1 2 3 4 5ต่อมาหน้าแก้มลูดไปถึงขมับ1 2 3 4เบาๆ5ตาวางไปเลยปึ๊บโค้งออกมานะคะตานะคะเราวางไปเลยทุกคนเห็นไหมพอวางปุ๊บมันจะพอดีกับลูกตาเราพอดีแต่ห้ามกดลงไปหมายถึงว่าห้ามกดน้ำหนักลงไปจนถึงรู้สึกว่าเป็นลูกกระตามันแบบยุบลงไปแบบนี้อันตรายห้ามนะคะเราแค่อยู่บนเปลือกตาบนผิวๆแล้วลูดเบาๆเพื่อไล่น้ำเหลืองไปที่ขมับแบบนี้นะคะป้าย1เบามากๆจะได้สบายนะ และ5นะคะเรียบร้อยทุกคนสามารถเอาไปทำตามได้ก่อนนอนนะคะประมาณ8นาทีก็ได้ค่ะแต่ถ้าใครมีเวลามากกว่านั้นก็สามารถใช้เวลาในการดูแลตัวเองก่อนนอนสัก 10-15 นาทีได้เลยแต่ในขณะที่นวดอย่าลืมนะคะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ในการนวดให้เหมาะสมจากนวดด้วยเทคนิคนี้นะคะทุกคนเราจะรู้สึกว่าเลือดมันสูบฉีดมากตอนเนี้ยแล้วเวลาเราไปนอนนะเรามันจะนอนได้ดีจริงๆทุกคนลองไปดูอยากให้ทุกคนลองนะคะมาหน้ากระชับผิวเด้งผิวฟูผิวเด็กแน่นอนนะคะแล้วก็ถ้าใครมีเวลาเพิ่มเติมสักนิดนึงหลังนวดก็มาร์กหน้านะคะเป็นการบำรุงไปอีกในตัวคูณ2ไปอีกนะคะก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะอยากให้ใครนวดหน้าแบบนี้ก็อย่าลืมส่งต่อหรือว่าแชร์ไปนะคะกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์คุยกันด้านล่างเป็นกำลังใจให้ส้มด้วยนะคะ คลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรอย่าลืมติดตามนะคะวันนี้ส้มลาไปแล้วสวัสดีค่ะ